คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปวันนี้นะคะจะเป็นสูตรเลขเด่น ชุดวัดใจเก้างวดนะคะ สูตรนี้ก็เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วเนาะ งวดที่แล้วสูตรนี้เลขเด่นเข้าที่เลขเก้าและเลขหนึ่งนะคะ เข้ามาสองตัวเลยเป็นสองตัวบนนะ สำหรับสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วเนี่ยเลขเด่นได้หกแปดเก้าหนึ่งสอง อ่าก็สามารถจับคู่ชุดได้ที่เก้าหนึ่งนะคะ ก็เข้าเก้าหนึ่งตรงๆสองตัวบนนะคะ ผลออกสามเก้าหนึ่งก็ เราก็จะนำสูตรนี้มาคำนวณกันต่อเลยยาวๆในงวดนี้นะคะ สูตรการคำนวณใช้ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งค่ะผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นของงวดนั้นๆในการคำนวณเราก็จะใช้ ผลการออกรางวัลของงวดก่อนหน้านั้นมาเป็น สูตรในการคำนวณนะคะแอดมินก็จะย้อนหลังให้ดูคร่าวๆประมาณหกงวดนะคะ ก็จะย้อนหลังให้ดูตั้งแต่งวดที่ออกห้าศูนย์สามสี่สี่หก สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ดนะอ่ะเรามาเริ่มคำนวณเลย ก็ใช้ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามนำเฉพาะเลขสามตัวท้ายมาบวกสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าได้เลขเด่นสาม ห้า หก แปด เก้าผลการออกรางวัล ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวล่างออกสอง สองงวดนี้ เข้าที่เลขเก้าและเลขห้า เข้าที่สองตัวนะคะสองตัวบนเก้า ห้า ต่อไปหนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนำเลขหนึ่งมาบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ผลการออกรางวัลแปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดงวดนี้เข้าที่สองตัวบน หกและ เจ็ด งวดต่อไป ห้าบวกหกบวกสอง ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม นำเลขสามมาบวกสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ผลการออกรางวัลห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด งวดนี้เข้าหลักร้อยและหลัก สิบ เข้าคู่หน้าหลักร้อยและหลักสิบเข้ามาสองตัว ต่อไป หกบวกสองได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม นำสามมาบวกสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ผลการออกรางวัลสามสี่เจ็ดสองห้าแปด งวดนี้เข้าที่ห้าและแปด งวดนี้ก็เข้ามากลับเข้ามาเข้าสองตัวบนอีกเช่นเคย ต่อไปเจ็ดบวกสามได้สิบ นำศูนย์มาบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ผลการออกรางวัลแปดเจ็ดสามสองแปดหก งวดนี้เข้าหลักร้อยและหลักหน่วยเข้าที่เลขสองและเลขหก ต่อไปนะคะ หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสอง ได้สิบหก สิบหกนำเลขหกมาบวกหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเศษหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ผลการออกรางวัลห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งและเก้าสอง งวดนี้เข้าที่เก้าหนึ่ง สองตัวท้าย เก้า หนึ่ง เข้าแม่นๆตรงๆเลยแถม แถมเก้าสองให้ด้วยงวดนี้ อ่ะทีนี้เราจะมาดูนะคะในงวดวันที่สิบหก สิงหาหกสาม เป็นเลขเด่นบนนะ วิธีการคำนวณใช้ร้อยท้ายที่หนึ่ง สิบท้ายที่หนึ่งและหน่วยท้ายที่หนึ่งมาบวกกันก็นำห้ามาบวกเจ็ดบวกแปด ห้าบวกเจ็ดบวกแปด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบนำเฉพาะศูนย์ตัวท้ายมาบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ศูนย์ สอง สาม ห้า หก จับคู่ชุดได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สอง สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก และ ห้า หก จะได้ทั้งหมดสิบตัวนะคะเป็นสูตรไม่ปักหลักนะ เพื่อนๆนำไปพิจารณาดูนะคะว่างวดต่อไปเนี่ยสูตรนี้มันจะเข้ามาเป็นสองตัวท้าย รางวัลที่หนึ่งหรือมันจะเข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะก็ลองพิจารณาดูนะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอไว้นะ หรือจดเลขไว้ได้เลย เป็นสูตรไม่ปักหลักนะคะจะเป็นเลขเด่นมาทั้งหมดห้าตัว เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกดูเอาเองว่ามันอยู่หลักไหนนะก็จับให้คร่าวๆนะคะมันอาจจะเข้ามาเป็นสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรืออาจจะเข้าเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะคะ ดอกจันไว้นะในสูตรนี้อาจจะเข้าเป็น เลขท้าย สองตัวหรืออาจจะเข้าเป็นคู่โต๊ดก็ได้ สำหรับสูตรนี้นะคะ แอดมินก็หวังว่าคลิปที่นำมาลงนี้ก็จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะคะโชคดีรวยรวยรวยใครติดตามช่องนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ